สรุปผลการแข่งขันศึก ONE ลุมพินี แปดสิบห้า มาเลยครับแฟนมวยครับตรงกับวันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับรายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับแฟนมวยครับจัดแข่งขันที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราผลการแข่งขันแต่ละคู่ในสัปดาห์นี้ครับจะเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับแฟนมวยครับ เป็นการพบกันระหว่างโอมาดิซี่นักชกจากอิตาลีครับ เจอกับโทโมกิซาโตะจากญี่ปุ่นกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ อิตาลีที่ขอบนวมสีแดงครับขณะที่นักชกญี่ปุ่นที่ขอบนวมสีน้ำเงินครับมาดูว่าคู่นี้นี่จบแบบไหนอย่างไรครับ ดูครับหักคอจังหวะนี้ครับปีนบางงางลงไปครับ กรรมการสับมือโจกต่อครับจากนั้นนี่โอมาพยายามที่จะเดินเข้าไปเร่งปิดเกมทางด้านของ โทโมกิโดนเกี่ยวคอ โอมาแม่จับได้ตีไม่ได้ครับจังหวะนี้จับตาดูให้ดีครับแฟนๆครับโอมาโดนหมัดขวายิงค่อยๆย่อครับกองก้นกูสู่ลงไปครับแม่นี่ยกสองเท่านั้นครับ จังหวะนี้ดูเหมือนจะลุกได้ครับแต่พอลุกขึ้นมาแล้วเนี่ยอาการครับอาการเมาอาการเซยังมีกรรมการเลยยุติไปเลยครับ แม่ ฮะนักชกจากญี่ปุ่นครับปิดเกมครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยครับในยกที่สองเท่านั้นครับ วันนี้จะเป็นมุมถ่ายทอดครับนำมาสรุปรีแคปผลนะครับให้กับแฟนๆได้ติดตามกันนะครับขอบคุณคลิกกับทาง one championship ด้วยครับ กับ media partner ครับ เป็นทางด้านของโทโมกิซาโตะครับจากญี่ปุ่นเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองไม่ได้โบนัสครับลุยต่อคู่ที่สองของรายการครับจูเนียร์แฟร์เทคนักชกจากขอนแก่นปัจจุบันย้ายมาอยู่ที่ชลบุรีครับเจอกับฟลอเรนเซียเกรโกจากอาร์เจนตินากติกามวยไทยรุ่น catchweight หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ ปอนด์ ไปดูรูปเกมครับ จูเนียร์วางแข้งขวาพยายามที่จะตัด ที่เจาะยางขาซ้ายครับ แต่นักฟลอเรนเซียนี่เป็นมวยที่สูงยาวกว่าครับแต่จังหวะการออกอาวุธได้ดูว่าช้ากว่าครับขณะที่จูเนียร์เนี่ยอาจจะตัวเล็กกว่าครับแต่ขยันออกอาวุธครับมีจังหวะที่บวกที่แลกครับก็ ไม่มีนับไม่มีน็อกเกิดขึ้นเลยครับ จูเนียร์ก็พยายามที่จะต่อยประคับประคองตัวครับ จนจะจวนเจียนจนจะเจาะครบยกเลยครับ ดูว่าไม่มีเกมอะไรที่ดุเดือดมากสักเท่าไหร่ครับคู่นี้จบที่คะแนนครับเป็นจูเนียร์แฟร์เทคครับ เอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์สามเสียงครับลุยกันต่อผลคู่ที่สามของรายการครับ เวยซือคินครับนักชกจากจีนครับหลวงจีนเจอกับ ทาคุมะโอตะ จากญี่ปุ่นครับ กติกามวยไทยรุ่น catchweight หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ครับ ไปดูครับหลวงจีนโดนตัดลำตัวมีย่อเหมือนกันครับตีเข่าขวาครับทาคุมะกดกดตีเข่าขวาอีกทีหักหักหักนี่หงายทวนตัวไอ้เวยซือคินครับนักชกจากจีนครับ แกก็ยังพยายามมุ่ง นะที่จะเดินตามต่อเนื่องครับ อันนะที่ทาคุมะเองก็วันนี้นี่ถือว่ามาตั้งรับดีเลยครับ มีจังหวะหักจังหวะพลิกครับเล่นเอาทางด้านหลวงจีนเว่ยซือคินนี่ก็ ปีนเผาไปหลายตลบหลายครั้งเลยครับดูครับวงในทาคุมะหักอีกแล้วครับ ม้วนกิ้งล้อมอ้อมลงไปเป็นครั้งที่สามแล้วครับจากการตัดไฮไลท์มาครับ นี่ฮะก็เรียกว่าเข้ามวยมาค่อนข้างหลวมเลยครับทางด้านของเว่ยซือคินครับ นักชกจากจีนนะฮะขอบนวมสีแดงเนี่ยครับ วันนี้ทาคุมะมาประคับประคองตัวแล้วก็ใช้หลักเหลี่ยมมาช่วยครับ คะแนนนี่เอกฉันท์สามเสียงเลยครับเป็นนักชกจากญี่ปุ่นครับทาคุมะ โอตะครับชนะคะแนนไปครับลุยต่อผลคู่ที่สี่ของรายการครับ รุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องจากอุบลราชธานีครับ เจอกับจอร์จ จาวิสจากสหราชอาณาจักรครับกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์ ไปดูฮะว่าเกมนี้จบแบบไหนอย่างไรครับ รูปเกมในทั้งคู่ต่าง เปิดเทอร์โบเดินใส่เดินบวกออกกันตั้งแต่ยกแรกเลยครับ วันนี้จอร์จ จาวิสแกไม่รู้ว่าไป เอาพละกำลังเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนครับพยายามที่จะบวกหมัดจังหวะนี้ครับหมัดแม่นหมัดคมจริงๆครับ โดนไปแล้วครับ แหมนี่ยกที่สามครับรุ่งราวีครับสองยกดูว่าเหลื่อมๆเหมือนจะชนะแล้วครับแต่ยกสามนี่มาพลาดครับ โดนไปแล้วหนึ่งนับครับดูว่าจะประคับประคองเกมไปได้หรือไม่ครับแม่เกมแรงจริงๆครับจอร์จ จาวิสครับพยายามที่รั่วหมัดขวาอีกทีแต่ทางด้านของรุ่งราวีนี่เริ่มที่จะขาอ่อนแล้วโดนต่ออีกทีครับเอา อ่อนแอแล้วไปแล้วนั่นตัว โอ้โห บ่มันเถอะเนาะพ่อเว้ยสองยกดูว่าเป็นต่อแล้วครับ ยกสามเนี่ยฮะมาโดนศอกครับจากนั้นนี่ก็ค่อยๆเซและและโดนหมัดเขาต้อยไปอีกทีหนึ่งก็ ขาชี้ฟ้าเลยครับจบยกสามครับได้โบนัส สามแสนห้าหมื่น ตอนแรกเนี่ยลงเวทีไปแล้วนะครับไม่ได้ contract แต่บอสเปลี่ยนใจเรียกขึ้นเวทีมาใหม่ให้สัญญาไป ONE ใหญ่ด้วยนะครับสำหรับจอร์จ จาวิสครับไปต่อที่ผลคู่ห้าครับเสือขาวสอนฤมลจากอุบลราชธานีครับเจอกับเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยจากบุรีรัมย์ครับ กติกามวยไทยรุ่น catchweight หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์มาดูครับบุรีรัมย์รายที่สองครับรายแรกนี่หงายถ่วนไปแล้วครับมาดูบุอุบลราชธานีครับรายที่สองดูว่าจะจบแบบไหนครับ เสือขาวนี่ขอบนวมสีแดงโดนหมัดค่อยๆหงายลงไปครับ ยังครับยังอยู่ครับแต่ยังมีอาการเมาเวาวินวินนิดๆครับ บนาสินิดละปานี่ตาเริ่มไล่เลยครับ <laughs> จากนั้นเหล็กกล้าพยายามที่จะรัวหมัดเพื่อที่จะปิดเกมในยกที่สองครับ หมัดทื่นเข้าไปอีกทีครับก้องออยะพี่น้องเอ่ยไปปะครับเอ้ยกลับอุบลเท่าซะ อุบลสองรายครับ จอดป้ายไปทั้งสองรายครับ นี่ฮะนี่ยกสองครับเป็น ลิกล้า บี เอช มวยไทยครับจากบุรีรัมย์ครับเอาชนะน็อกไปในยกที่สองครับรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทด้วยครับ คู่ที่หกของรายการครับโตโยต้าอีเกิลมวยไทยครับนักชกจากเมืองช้างสุรินทร์เจอกับเดชอนันต์วอเวียงสะจากสุราษฎร์ธานีครับกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับเป็นคู่ที่ต้องว่าติด เทอร์โบความเดือดความมันที่สุดเลยครับสำหรับคู่นี้ครับโตโยต้ารัวหมัดสาวใส่ครับขณะที่เดชอนันต์เองก็พยายามที่จะ ปักหลักรอบวกรอสวนครับดูบังดูพี่น้อง โอ้โหถือกระบันเขาหนาไงเงือบเงือบอยู่ยังบ่ลงเสียมึงดูโอ้ไปกินเล็กกินคางมาแต่ใส่บ่มอนี่บังดูพุ่นน่ะ นี่มัดท้องเอามัดทื่นเอาเลยครับมัดซ้ายอีกทีครับแม่ดูครับ ถือเยอะแน่เนี่ยนะฮะแต่หัวใจแกเกินร้อยอีหลีครับเดชอนันต์ครับ โอ้โห ถือจะนาง่ายเงือบเงือบเงือบบ่ถือกนอกกับแต่ครับยกสามเดินเพลินๆมาครับนาเอาบ่ลงตุ้ยท้องนี่แหละบักคำเอ้ยนี่ ตีนาแล้วตีนาอีกเจนเจ็บนิ้วมือครับ ทื่นก็ไปท้องดอดเดียวตัวอืม ตัวง้อลองงองครับค่ายฟันอย่างเลยจบยกสามครับนี่ นอนสบายใจว่ามันพระเยซูครับไอ้เจ้าโตโยต้าครับพุ่นน่ะเฮ็ดปากจุจุจุความมุกกล้องอยู่ตั้งที่โอ้ยนอบักว่า ยินดีน้ำหลายๆกันแล้วกันครับเบิ้งภาพซ่าพี่น้องครับบัดใส่ ตีนาโลดครับบ่ลงครับบัดสิลงมาตุ้ยท้องนี่แหละจุกเสียตัวเพิ่น นี่ครับ นั่งกองง้อลงงองขามุมครับนี่ฮะจบที่ยกสามครับถูกใจแฟนมวยสุดๆเลยครับ และที่ถูกใจแบบสุดๆนี่คู่นี้นะฮะบอสชาตรีแจกโบนัสให้ไปทั้งคู่คนละ สามแสนห้าหมื่น บาทถึงแม้ว่าเดชอนันต์จะแพ้น็อกแต่ก็ได้โบนัสครับสุดยอดจริงๆครับไปต่อกันที่ผลคู่ที่คู่ที่เจ็ดของรายการครับเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์จากพิษณุโลกครับ เจอกับเพชรสีหมอกพีเคแสนชัยจากนครราชสีมากติกามวยไทยรุ่นแคชเวทหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับมาเบิ้งพี่น้องเพชรตัดเพชรครับ พิษณุโลกจากกับนครราชสีมาครับ มาเบิ้งหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับ รูปเกมคู่นี้นี่ รอดักรอบวกจังหวะสองครับ เอาคืนบ้างครับเพชรหัวหินปัดขาล้มปีนปังง่างไปครับ รูปเกมนี้อย่างที่บอกไปครับเพชรหัวหินนี่เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินครับ ขณะที่เพชรสีหมอกเองก็คอยบวกคอยโต้คอยดักจังหวะสองครับ นี่ฮะวางแข้งขวาแหมพอเตะได้ก็มาเสียหลักครับโดนหักโดนบิดล้มลงไปครับกรรมการก็เตือนแล้วครับเป็นจังหวะที่ปัดขาขัดขาครับผิดกติกาครับ เดินมารับแข้งก่อนจากนั้นก็กระทุ้งตีเข่าซ้ายไปสองที ตีเข่าขวาอีกทีครับช่วงปลายยกสามครับกรรมการเอาตัวเข้าไปบังคับนี่สับบัดอีกทีนวลกันจังๆเบิ่งดู อุ่นน่ะ เพชรหัวหินบวกเข้ามาบ่เข้าไปแล้วกูเบิดแห้งแล้วหัวหน้าว่าไปเพชรสีหมอกว่า ครบยกไปแล้วครับคะแนนเอกฉันท์ครับเป็นทางด้านของเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ครับเอาชนะคะแนนไปในที่สุดนะครับแฟนมวยครับลุยกันต่อคู่ที่แปดของรายการครับ บราซิลเอ็มเอกชาติจากกระบี่ครับนักชกหน้ารอจากไทยเรากางเกงสีเหลืองครับขอบดำครับเจอกับตุยลินทัศจากเมียนมาครับกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ นี่ ไอ้พม่ายังยิ้มแบบยิ่งเขาสบายใจนั่นบังกันนะ มีท่าพิสดารหลายท่าอยู่ดีไอ้ตุยลินทัศนี่อืมเบิ่งดูปุ่นเนี่ยแล้วเล่งแล้วกัดแก้วยุ่ม พยายามที่จะเข้ามาต่อยมัดนี่ โอ้โหดูครับ กลายเป็นถูกหมัดเขาครับโอ้โหนี่ช่วงปลายยกสามครับ อืม จะลู่ลู่เข้ามาโบ้คายฟันอย่างพร้อมเอาจับซะเองก็เป็นบาเนี่ยเอาสุดยอดยีดีนี่ช่วงนี้ว่าช่วงมันปลายยกแล้วครับถ้าเกิดว่ามีอีกสักหนึ่งนาทีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลุ้นโบนัสได้ครับตั้งแต่บราซิลครับ แต่เวลามันเหลือน้อยแล้วครับ ตุยลินทัดล่อแร่ครับแกงไปแกงมากเกือบสิบรอดขึ้นกันครับนี่ครับยังเศร้าใส่แอวเขาได้ว่าต่อไป <laughs> วุ่นหนาเพิ่นพ่อใจได้เพิ่นมาถึงนอกเฮ้ยแน่นอนนี่ลีครับบราซิลเอ็มเอกชาติครับชนะคะแนนไปเอกกระชั้นสามเสียงครับ ต่อกันที่รองคู่เอกของรายการครับสมิงดำ เอ็น เอฟ ลูกสวนจากจันทบุรีครับจังหวัดทุเรียนแสบครับเจอกับอาคีฟ กลูซาด้าครับนักชกจากอาเซอร์ไบจานครับกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ไปดูครับเมีย นักชกต่างชาติรายนี้นี่อาวุธหมัดเท้าคอศอกมีจังหวะเข่าลอยด้วยครับ แล้วก็เป็นนักชกที่ออกหมัดได้คมแล้วก็คล่องด้วยครับอ่า ว้าวบัดันตัวใดอยู่ครับ ก้นกี่ทั้งไปแล้วครับไอ้เจ้าสมิงดำครับนี่ครับเต่านินจาวันนี้ถือกระปั้นเข่าครับก้นกี่ทังไปแล้วหนึ่งดอกครับดูว่าจะรอดไม่รอดครับหนึ่งครับโดนไปแล้วครับนี่ยกแรกเท่านั้นครับสมิงดำเอารอดไปครับโดนหมัดซ้ายหมัดขวาเป็นชุดเลยครับ วางแข้งขวาอีกทีครับ โอ้อาคิดจะมาเป็นชุดครับจัดเป็นสเต็ปครับหรือเรียกว่าประเคนชุดใหญ่จัดใส่ทางด้านของสมิงดำครับเอารอดนะครับเอาขวาอีกทีมาเอาโอ้ยสมิงดำอาการเริ่มไม่ดีครับมี back kick ด้วยโยนเข้าซ้ายอีกทีสับศอกขวาหมัดขวาโอ้ยยองบางหักแทนว่ากรรมการนับท้อโอ้ยโหดอีหลีมอนี่ โดนไปสองนับแล้วครับไอ้เจ้าเต่านินจาสมิงดำ เอ็น เอฟ ลูกส่วนครับอีกหนึ่งครั้งนี้คือจอดป้ายเลยครับสองนับยกแรกครับ จากนั้นอาคีบก็ รอหาจังหวะหมัดซ้ายขวาหมัดขวาโยนเข่าซ้ายและสับขวาอีกทีกรรมการยุติไปเลยครับโอ้โหดจริงๆครับไอ้หมอนี้ โอ้โหนี่ฮะหมัดซ้ายหมัดขวาลำตัวแล้วก็ทุบขวาทีแล้วก็โยนเข่าซ้ายแล้วก็สับขวากรรมการก็เข้ามายุติจอดป้ายไปในยกแรกเท่านั้นครับ รับโบนัสไปด้วยฮะ สามแสนห้าหมื่น บาทครับ ไปครับปิดท้ายที่คู่เอกของรายการครับ ยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะ นักชกจากเมืองใจเกินร้อยร้อยเอ็ดครับ เจอกับ “ผึ้งหลวง บ้านแรมบ้า” จากอุบลราชธานีครับ กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ มาดูครับแฟนๆครับ คู่นี้มีดราม่าครับ พลิกกันเรียกได้ว่า สนั่นเลยครับสำหรับมวยคู่นี้ครับบัดกว่าครับแม่เตะเจาะย่างเพลินๆครับ ถือกำปั้นกระส่วนมาก้นกีทางไปอีกแล้วครับ ยอดเหล็กเพชรครับนี่ยกแรกเท่านั้นครับ แม่ รูปเกมเนี่ยเห็นว่าต้นๆเนี่ยพยายามที่จะเจาะยางแต่เจาะเพลินไปหน่อยครับ จากนั้นในยกสองพยายามจะเร่งนะครับ แล้วก็มีช่วงจังหวะเนี่ยฮะยกสองพยายามที่จะเดินเร็วขึ้นครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงยกสามนี่ยังมีจังหวะต่อยลำตัวครับ มันเน้นหมัดมากขึ้นครับยางเจาะหัวหมัดซ้ายโดนแล้วครับ “ผึ้งหลวง” ครับ ร่วงเป็นผึ้งปีกแหว่งไปแล้วครับ คนละนับไปแล้วครับสถานการณ์ตอนนี้นี่เรียกได้ว่ายอดเหล็กเพชรกู้สถานการณ์กลับมาได้แล้วครับหรือว่าจะเกมจบแบบไหนครับ “ผึ้งหลวง” จะเอาตัวรอดจากการโดนน็อกได้ไหมครับ เบิ้งส่งส่งสีบ่ได้เลยล่ะครับ “ผึ้งหลวง” กลายเป็นตั๊กกะแตนแล้วครับพี่น้องเอ๋ย จบยกที่สามครับ โอ้โห นี่มันภาพซ้ำคล้ายๆกับคู่ของเมืองไทยก้องศึกเมื่อศุกร์ที่แล้วเลยครับ เกือบหลับแต่กลับมาเฉยเลยครับ ยอดเหล็กเพชรเนี่ยดูภาพช้าครับ “ผึ้งหลวง” ก็เรียกว่า พยายามครับที่จะสู้เต็มที่แหละครับ พอโดนหนักๆก็ต้านไม่ไหวครับนี่สิบคู่น็อกไปถึงหกคู่ครับแฟนๆครับ ผลการแข่งขันของศึกวันลุมพินี แปดสิบห้า ครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเป็นยอดเหล็กเพชรครับชนะน็อกไปได้ในยกที่สามครับขอบคุณทุกการรับชมครับแฟนๆครับชอบคลิปแบบนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตรายงานผลนะครับเจอใหม่คลิปหน้าฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Comeback victory.